สวัสดีครับ วันนี้ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไปเริ่มที่ข่าวอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากการประกาศคว้าตัวเลนี่โยโรกองหลังชาวฝรั่งเศสมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับออปชั่นที่จะขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีรายงานว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสเนี่ยอยากย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดมากกว่า แต่ว่าแมนยูก็พยายามอย่างหนักนะครับในการโน้มน้าวดาวเตะวัย สิบแปด ปีมาเล่นยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วก็ทำสำเร็จนะครับ โดยตกลงค่าตัวได้ที่ ห้าสิบสองจุดสอง ล้านปอนด์หรือราวๆ หกสิบสอง ล้านยูโรนะครับ แล้วก็จะมีออปชั่นส่วนเสริมซึ่งอาจจะเพิ่มไปอีก เจ็ด ล้านปอนด์ รวมแล้วก็อาจจะมีค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ โยโรให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ หลังจากเปิดตัวเนี่ยก็บอกว่าการเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ที่มีความทะเยอทะยานอย่างแมนยูเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เป็นเกียรติของเขาอย่างมากเลยนะครับ การสนทนาครั้งแรกกับสโมสรเนี่ยสโมสรได้มีการวางแผนชัดเจนสำหรับวิธีที่จะพัฒนาตนเองเนี่ยในการเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์สำคัญนะครับที่น่าตื่นเต้น แล้วก็สโมสรแสดงความเอาใจใส่ต่อตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมาก โยโรเขาบอกว่าเขารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แมนยูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมา แล้วเขาเนี่ยแทบรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะได้เริ่มต้นความทะเยอทะยานกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่นะครับ โยโรก็ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ ลงเล่นให้กับลิวไปทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบ นัด ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยติดทีมยอดเยี่ยมของลีกเอิงด้วยนะครับ แล้วก็พาลิวเนี่ยจบอันดับ สี่ ของลีก เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าเจ้าหนูรายนี้จะแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวหรือเปล่านะครับ เป็นเซนเตอร์สไตล์ชั้นเชิงสูงนะครับ แม้ว่าจะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร หลายคนมองว่าลีลาคล้ายๆกับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ รอติดตามฟอร์มของเขาในช่วงปรีซีซั่นแล้วก็ฤดูกาลใหม่นะครับ มีนักเตะย้ายเข้าก็มีนักเตะย้ายออกนะครับ ก็ล่าสุดเป็นเมสันกรีนวูดนั่นเองนะครับ เซ็นสัญญากับโอลิมปิกมาร์เซยเรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโรนะครับ เซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็จะใส่เบอร์ สิบ ให้กับทีมมาร์เซยเลยนะครับ มาร์เซยเนี่ยเสียปีแอร์เอเมริกออบาเมยองนะครับ ที่ย้ายไปซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ได้กรีนวูดมาแทน ปัจจุบันเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นให้กับแมนยูเนี่ยตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เนื่องจากมีเรื่องของคดีความในการทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะครับ แม้ว่าคดีเนี่ยจะเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมาเล่นให้กับแมนยูนะครับ ฤดูกาลที่แล้วถูกปล่อยยืมไปให้กับเกตาเฟ่ยืมตัวไปเล่น แล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับ ก็รวมแล้วเจ้าไม้เขียวเนี่ยเล่นให้กับแมนยู หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัด ยิงได้ สามสิบห้า ประตูนะครับ ถือว่าน่าเสียดายนะครับ ตามข่าวเนี่ยไม่ได้มีบอกด้วยว่าแมนยูเนี่ยใส่ออปชั่นซื้อกลับ มีแต่ว่าใส่ออปชั่นที่จะได้ส่วนแบ่งหากมาร์กเซยขายต่อในครั้งต่อไปนะครับ ประมาณ สี่สิบ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ได้มีรายงานเรื่องของการซื้อกลับ ก็รอติดตามดูครับอนาคตของเมสันกรีนวูดว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ในอนาคตจะมีโอกาสกลับมาเล่นให้กับแมนยูอีกหรือเปล่านะครับ มาดูเรื่องของนักเตะใหม่อีกหนึ่งคนที่เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้นะก็คือโยชัวเซิร์กเซ่นั่นเองกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ล่าสุดมีการให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี นะครับเขาถามว่าใครคือไอดอลของคุณนะครับซึ่งเซิร์กเซ่เนี่ยเขาก็ตอบมาสองคนนะครับคนแรกก็คือโรนัลดินโญ่นะครับนักเตะที่ต้องบอกว่าเคยเกือบย้ายมาเล่นให้กับแมนยูในปี สองพันสาม นะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกไปเล่นกับบาร์เซโลนาแล้วก็เป็นตำนานอย่างที่เราเห็นกันไปนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คืออดีตนักเตะของแมนยูนะครับซลาตันอิบราฮิโมวิชสองคนนี้มีส่วนที่เชื่อมโยงกันนะครับคล้ายๆกันก็คือตรงที่มีลูกเล่นแพรวๆท่ายากเยอะแล้วก็เติบโตมาจากฟุตบอลข้างถนนเหมือนกันนะครับเซิร์กเซ่เขาก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเติบโตมาส่วนใหญ่ก็เตะบอลกับคนที่อายุมากกว่าตัวใหญ่กว่าเพราะว่ามันช่วยให้เรารู้จักปรับตัวนะครับสองคนนี้ก็ต้องบอกว่ารูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นอาจจะมีความคล้ายคลึงกันส่วนเรื่องเบอร์เสื้อเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่เขาบอกว่าโยชูเซิร์กเซ่เนี่ยมีโอกาสจะได้ใส่เบอร์เก้าที่กำลังว่างอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องแย่งกับลาสมุทฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กอีกหนึ่งคนด้วยนะครับเบอร์เก้านี่ก็เป็นของอองโตนี่มาร์ซิยาวที่ตอนนี้หมดสัญญากับทีมไปแล้วนะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นเซิร์กเซ่หรือว่าเป็นฮอยลุนที่ได้เบอร์เก้าไปปิดท้ายมาดูข่าวคราวของอีวานโทนี่บ้างนะครับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษล่าสุดเขามีรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยอมลดค่าตัวของโทนี่ลงมาแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่หกสิบล้านปอนด์แต่ปรากฏว่าราคาแพงไปครับไม่มีสโมสรไหนกล้าทุ่มเงินลงทุนเลยทำให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตัดสินใจพร้อมพิจารณาข้อเสนอที่มีตัวเลขต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อกระตุ้นให้กับสโมสรต่างๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยเจรจาเพื่อคว้าศูนย์หน้ารายนี้ไปครองนะครับก็มีข่าวเยอะนะครับที่ทีมให้ความสนใจก็มีทั้งอาร์เซนอลเชลซีแมนยูสเปอร์หรือว่าเวสต์แฮมโดยแมนยูเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจโทนี่แต่ก็มีการยืนยันว่าจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวของศูนย์หน้ารายนี้เกินกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งถ้าดูแนวโน้มตอนนี้แล้วก็คงจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วเนื่องจากแมนยู ตอนนี้มีศูนย์หน้าอย่างลาสมุทฮอยลุนแล้วก็โยชัวเซิร์กเซ่อยู่สองคนแล้วนะครับตามแผนของแมนยูที่เล่นหน้าสามเนี่ยตอนนี้ก็มีทั้งฮอยลุนมีเซิร์กเซ่ไหนจะสามารถโยกมาคัตแรดฟอร์ดมาได้อีกการซื้อโทนี่ก็อาจจะไม่จำเป็นในตอนนี้นะครับอาจจะมองไปที่การลงทุนซื้อนักเตะในตำแหน่งอื่นมากกว่าแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าถ้าเกิดแมนยูเกิดยื่นไปในราคาที่พอเหมาะที่ทางสโมสรเห็นสมควรเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะได้โทนี่เข้ามาร่วมก๊วนเป็นอีกหนึ่งกองหน้าก็เป็นได้นะครับนี่ก็คือข่าวสารของ ManU24 นะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ